นี่นะครับถึงในแมป เรามีดาบเรนโบว์ด้วยเมื่อกี้เสียงอะไรอะ แล้วก็มี นี่ด้วยนะครับ เป็น ทีมนะครับ ถ้าคุณอยากเรื่องแบบคุณต้อง ถ้าคุณเป็นคนยิงปืนเนี่ย คุณอาจจะมีรอยเท้าก็ได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ผมเจอคนยิงปืนไปแล้วนะ เขาให้เก็บไข่ ก็ไม่มีใคร จะดู มาดูคลิปผมนะครับ มาถึงโรงงาน มีใครได้ คุณได้ยินเสียง ทุกคน คุณได้ยินเสียงกันไหมครับ นั่นไงครับ เขาตามผมมาแล้ว เขาตามผมมาแล้วครับโอ้โห โอ้โหเต็มตาโอ้ยเฮ้ย ไม่เหลือใครสักคนแล้วโอ้เอ้ย ไม่เหลือใครสักคนแล้ว โอ้คุณครับเขาฆ่าไปหมดเลย ช่วยด้วยครับคุณ ถ้าใครมีแผนการ อย่าลืมบอกผมมาด้วยนะครับ เฮ้ย คุณครับช่วยผมด้วย เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เฮ้ยอย่ามาเฮ้ย เฮ้ยเกือบโดนแล้ว เฮ้ยหนีดีกว่า โอ้ยปามีดด้วยปามีดโอ้ย ปืนหาย แต่ในส้วม โอ้โหโคตรเหม็นเลย เอาแล้วมาทำไมเนี่ย ผมอัดไว้ใน6 นาทีนะ ผมว่าผมยอมตายดีกว่าครับ โอ้ เฮ้ยปืน ไม่เก็บอะผมยิงไม่เป็น ไม่มีฆาตกรด้วย เฮ้ย เก็บ โอ้ เหลือผมคนเดียวแล้วครับ หยิบปืนก็ได้ ใจหมด ได้เลย นาทีเดียวครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย